ใช่ใช่นักเรียนพี่ตอนเวลาแบบนี้คือทำงานแอบฟังหมดเลยนะคะ ตั้งแต่พี่ไลฟ์มาประมาณ 7 เดือนนะคะ ก็แอบแอบฟังหมดเลยนะคะแล้วตอนนี้ก็แอบฟังขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้ปุ๊บนะคะ ประธานเป็นพหูพจน์นะคะ ก็จะเป็น C cat ค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ทำงานอยู่เห็นไหมพี่บอกแล้วทุกคนทำงานอยู่หมดเลย มีแต่พี่นั่นแหละ พูดมากอยู่คนเดียวนะคะ ข้อที่สองค่ะ พูดยังไงนะคะ เวลาเจอเรื่อง verb ยังไงดีคะ เออนักเรียนพี่จีพูดยังไงคะ ทั้งหมดเป็นเรื่อง verb ค่ะป้าจีบอกว่า เออมั่วๆไปก่อนค่ะ ว่าน่าจะเป็นเรื่อง verb นะคะ ในหนึ่งประโยคมี verb หนึ่งตัวค่ะ ประโยคนี้ยังไม่มี verb ค่ะ ตัด verb ไม่แท้ทิ้งนะคะ หลังจากนั้นต้องสามารถบอกได้ค่ะว่าประธานเป็นอะไรค่ะ น้องๆบางคนบอกว่าพี่จีทำไมไม่เห็นดูเรื่อง tense เลยคะพี่จี ง่ายนิดเดียวค่ะ น้องๆดูจ้องไปที่ choice ค่ะ จ้องไปที่ choice นะคะ choice ของน้องๆ เนี่ยเป็น present tense หมดเลยค่ะทำเมื่อไหร่ก็ตามที่ choice ของน้องๆ เป็น present tense หมดเลยนะคะ ให้น้องๆ รู้เลยค่ะว่าเรื่องนี้ไม่ได้สอบเรื่อง tense ค่ะ นี่เรื่องจริงนะคะ หลังจากนั้นปุ๊บ ประธานของเราคือคำว่า each นะคะ each แปลว่าแต่ละ แต่ละคน แต่ละยางลบ แต่ละปากกานะคะ แต่ละแท่ง แต่ละหนังสือนะคะ แต่ละนี่คือมีเอกพจน์ค่ะ พอเป็นเอกพจน์ verb เติม s นะคะ ก็จะมีตัว b กับตัว s ตัว d dog ค่ะ b แปลว่ามีค่ะ is คือเป็นนะคะ แต่ละคนเป็นเครื่องยนต์ หรือแต่ละคน แต่ละเป็นเครื่องยนต์ หรือแต่ละมีเครื่องยนต์คะ แต่ละชนิดของรถยนต์นะอะอันนี้คือการแปล คราวนี้รู้หรือยังว่าเวลาน้องผิด grammar เนี่ยจริง ๆ แล้วอะไม่ได้ผิด grammar หรอก ผิดเพราะไม่ได้อ่านค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ในขณะที่กำลังทำงานอยู่นะคะ ก็มีคนพูดให้ฟังนะคะเขาบอกว่าในประโยคนะคะ ก็มี verb หมดเลยค่ะ เป็น 4 ตัวใช่ไหมคะ พี่จีพูดว่าไงนะคะ พี่จีพูดว่าถ้า verb 4 ตัวนะคะ ก็จะต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่อง verb หมดเลยค่ะ แล้วเราก็มานั่งเช็คกันค่ะ อ๋อ พี่จีบอกให้ว่าเรื่องนี้ยากที่สุด เขาเรียกว่าติ่ง verb ภาษาพี่จีเรียกว่าติ่ง verb หมายความว่าตัวหนึ่งคาอยู่ที่ choice ค่ะ อีกตัวหนึ่งกระแดะไปอยู่ในโจทย์ใช้คำว่ากระแดะเลยนะคะ แล้วหลาย ๆ คนค่ะมองไม่เห็นค่ะใครบ้างมองไม่เห็นอะถ้าใครไหนลองรับสภาพมาสิคะว่ามองไม่เห็น ถ้าเกิดพี่ไม่ไฮไลท์คำว่า accepted ใครมองไม่เห็นบ้างคะ พี่นั่นแหละมองไม่เห็นสมัยก่อนนะคะเพราะฉะนั้น ตัวไหนคะ is accepted ตัวไหนที่เพี้ยนเพี้ยนคะ ตัวไหนเพี้ยนเพี้ยนคะ ตัวเพี้ยนเพี้ยนคืออะไรคะ คือตัวนี้นะ ประธานคือถ้ามี either or ประธานคือข้างหลัง ใช่แหละ ประธานคือข้างหลัง <laughs> พี่ยังพูดว่าใช่แหละเห็นปะแย้งได้นะ เท่าที่พี่จำได้คือประธานอยู่ข้างหลัง อะ ประธานอยู่ข้างหลังนะคะ ดูคำว่า traveler หรือ checks ก่อนคะ ดูคำไหนก่อนคะ checks หรือ traveler คะ ดูคำว่า checks นะคะ checks คือเวลาที่มี apostrophe s นะคะ ข้างหลังสำคัญกว่าข้างหน้านะคะ ในใจความนะคะ เพราะฉะนั้นเราดูที่ checks ก่อนนะคะ checks เป็นพหูพจน์ ตัด is ตัด was ตอบ are ค่ะ ใช่ปะเนี่ย โอเค ใช่ ต้องใช่แล้วแหละ แจ็คกี้แย้งไหมคะ เด็กม.4 แย้งไหมคะ แย้งได้นะ ถ้าเกิดสมมติไปเปิดกฎนะคะ ต่อมาข้อที่ 4 ข้อที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นเรื่อง verb อีกแล้วค่ะ สังเกตไหมคะ พูดเรื่องเดิมนะคะ เคยอัดคอร์สให้ตัวเองนะคะ อัดไปอัดมาก็หลับนะคะ อัดไปกับไอ้แบบข้อนี้นะคะ ก็ดูข้างหลังค่ะ ข้อนี้ดูข้างหลังนะคะ Here are your keys นี้ตอบ are นะคะ เวลามี here ขึ้นต้นประโยคค่ะ ให้ดูข้างหลังค่ะ ให้ดูข้างหลังนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่า here is your key key จะไม่เติม s นะคะ key จะเป็นเอกพจน์ แต่ถ้าเกิดสมมติว่า here are your keys keys เติม s นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็น are นะคะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ ต่อไป ไม่เป็นไรค่ะนิยาไม่เป็นไร ต่อไปค่ะ ก็จะแบบใกล้ประสาทจะกินแล้วนะคะ เพราะว่า A เป็น parks park ดึ parking แล้วก็ park ค่ะ ข้อนี้ให้ตายถ้าอ่านไม่ออกนะคะ ก็ข้อนี้แสบใช่ไหม ถ้าแจ็คกี้เป็นนักเรียนในไลฟ์พี่มา นักเรียนแจ็คกี้จะบอกว่าแสบ เพราะว่า park เป็นคำนามก็ได้นะคะ parking เป็นที่จอดรถก็ได้ หรือว่า park เป็นสวนสาธารณะก็ได้ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น amusement park ก็เป็นเรื่องของคำศัพท์ด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ there are ปุ๊บก็เป็น parks แบบนี้ บางคนบอกว่าพี่จี R ปุ๊บก็รู้แล้วว่าเป็น S จริงๆก็ได้เหมือนกันแหละ แต่ว่าเผอิญว่าพี่จีเป็นคุณครูสอนจาก choice นะคะ โอเคนะ พี่จีเป็นคุณครูสอนจาก choice ขึ้นไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราสอนจาก choice ขึ้นไปอ่ะสถิติที่นักเรียนจะทำได้อ่ะ จะมีมากกว่าสอนจากโจทย์นะคะ เพราะโจทย์อ่ะมันจะเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะคะ อันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเราคิดเหมือนกันหรือเปล่านะคะ น้องเต้บอกว่าข้อนี้ตอบ D dog ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าตอบ D dog กันหรือเปล่านะคะ ประโยคนี้มี verb หมดเลยยกเว้นตัวนี้ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตาม is เป็น verb มี like อันนี้จะเป็น adjective นะคะ is like จะกลายแปลว่าเหมือนนะคะ are like แบบนี้ไม่มีนะคะ ก็จะเป็น A แปลว่าชอบ is like แปลว่าเหมือน D dog แปลว่าชอบนะคะ เวลาเจอ neither nor ปุ๊บ ตัวนี้จะเป็นตัวกำหนดของประธานก็คือคล้ายๆกับ either or นะคะ ตัวนี้ พวกนี้อยู่ใน CU TEP เยอะมากเลยนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเอกพจน์ปุ๊บ ตัด ตัด ตัดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวกันนะ ตัด เอกพจน์ verb เติม s ตัดอันนี้ ตอบ D dog เวลา neither nor เราแปลว่า ไม่ทั้งลิ้นจี่และคุกกี้ ชอบหนังเรื่องนี้ neither คือไม่ทั้ง ไม่ทั้งลิ้นจี่และคุกกี้ชอบเรื่องนี้นะคะ ข้อที่ 7 เป็นเรื่องอะไรคะ ข้อที่ 7 เป็นเรื่องอะไรคะ เป็นเรื่อง verb ค่ะ ดูจากไหนคะ ดึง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 นะคะ เสียดายเนาะน้องชิโร่ไม่มา ถ้าเกิดน้องชิโร่มา อันนี้ก็จะเหมาะกับเด็กม.1ม.2ม.3นะคะ ถ้าเกิดอันนี้จะเหมาะกับเด็กม.1ม.2ม.3มากกว่า เมื่อวานต้องดูประธานตัวนี้ค่ะ ตัวหลัง nor เออถ้าเกิดชีโร่มาเมื่อวานเนี่ยชีโร่จะชอบอันนี้มาก เปิด with ค่ะ ตัดทิ้งค่ะ ประธานเป็นเอกพจน์นะคะ มี verb แท้หนึ่งตัวตัด d dog ออกก่อนนะคะ เหลือ dance is dancing are dancing ค่ะ เลือกค่ะระหว่างจะดูประธานหรือจะดูtense ก่อนนะคะ ให้เลือกนะคะ ให้เลือก ถ้าดู tense จะสังเกตว่าประโยคไม่มี tense ก็จะเป็น present tense นะคะ present tense present tense present tense is dancing อยู่ในหมวด present tense ในเทคนิคพี่จีนะคะ แต่เดี๋ยวพอเราลงเรื่อง ing เราจะรู้ว่า ing ต้องตัดทิ้ง เพราะเนื่องจากว่า ing เป็น present continuous ก็จะต้องมีตัวบอกเวลาชัดเจน อันนี้พี่จีจะเรียงระดับความคิดใหม่นะคะ B C D อันนี้คันที่ 3 แล้วนะคะ คันที่ 5 ของพี่คันที่ 3 ของไลฟ์นี้นะคะ B C D เป็นหมวดของ present tense นะคะ เพราะฉะนั้น B C D เนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของต้องตัดแล้วแหละ แต่พอเรามาดู ing ปุ๊บนะคะ ing ต้องตัดเพราะว่าเวลาที่มีเกี่ยวกับ tense ที่เป็น ing จะต้องมีตัวบอกเวลาค่อนข้างชัดเจนก็คือ ตอนนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ชั่วโมงนี้อ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องตัด ing ออก อ้าว อ๋อ แต่กำลังจะตอบ B ค่ะ ก็เลยตอบ C <laughs> เอาใหม่ทำให้ดูใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ ฟังดีๆนะ ไม่เล่นแล้ว เล่นแล้วเสียสมาธิ ตัด A ทิ้ง เหลือ B C D present tense อ่ะ present tense หมดแล้ว ประธานเป็นเอกพจน์ ตัด R ทิ้ง ตามหลักตามระบบ ระบบหมายความว่าใช้ได้ทุกข้อสอบนะคะ ตามระบบจะตัด C ฟังนะคะ ตามระบบต้องตัด C นะคะ หมายความว่าความน่าจะเป็นของเวลาเจอ choice ไม่ว่าจะเป็น SAT หรือ TOEIC นะคะ ความน่าจะเป็นคือน้องต้องตัด ing ก่อนนะคะ น้องกำลังจะมาตอบ B นะคะ แต่น้องไปเจอประธานตัวนี้นะคะ น้องตอบ C น้องห้ามถามว่าทำไม จริงๆ แอบตอบก็ได้ คิดเอง คือ verb ของภาษาอังกฤษอ่ะมันเป็นตัวบอกเวลาอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะมันไม่จำเป็นต้องมีตัวบอกเวลาถูกไหมคะ สมมติพี่จีไลฟ์อยู่พี่จีบอกว่า I am teaching พี่จีจำเป็นต้องพูดไหมคะว่า I am teaching at 11:10 จำเป็นต้องพูดไหมคะ ไม่จำเป็นถูกไหมคะ เพราะว่าพี่จีพูดแล้วว่า I am teaching ไม่จำเป็นต้องมีคำว่า now ด้วยค่ะ เพราะตอนที่พี่พูดว่า I am teaching ก็คือณปัจจุบันที่พี่พูดก็คือพี่สอนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในภาษาอังกฤษเนี่ย verb ไม่จำเป็นต้องมีตัวบอกเวลานะคะ แต่พี่จีแนะนำในการเขียนถ้าเกิดสมมติน้องคนไหนในที่กำลังทำงานอยู่และแอบฟังนะคะ เพื่อให้ตัวเองป้องกันการผิดพลาดของตัวเอง เรื่อง tense มั่วนะคะในการเขียน กรุณา ใส่ เวลาให้เขาทุกครั้งนะคะ ใส่ทุกครั้งเลยค่ะ ต่อให้จะรู้กันอยู่แล้วว่าไปรับที่ airport กี่โมง หรือเดี๋ยวจะไปคืนนี้ แต่เนื่องจากว่ากลัวผิดพลาดเรื่อง tense เราก็จะใส่เรื่องของเวลาไปให้หมดทุกครั้งเลยนะคะ อันนี้นะข้อนี้ตอบ C cat เฉยอะ เฉยอะ ตอบเฉยอะ เฮ้ยเหนื่อย <coughs> แจ็คกี้ยังอยู่ไหมคะ พี่จะกินน้ำแป๊บนึงนะ ข้อที่ 8 ค่ะ อันนี้บอกแล้วว่าเป็นคอร์สที่แถมอยู่ในกพข้าราชการท้องถิ่น TOEIC TGAT A Level นะคะม.1 ม.2 ม.3 เรียนได้ ถ้าอยู่ห้อง gift เรียนถึง TOEIC ก็ยังได้ รับประกันว่า เทคนิคอัปเดตแล้ว มันไม่ใช่อัปเดตอะพี่จีจริงๆ สอนเทคนิคนี้มาจะ10 ปีแล้วอะ grammar มันยังไม่เปลี่ยนเลยอะเออจริงๆนะมันยังไม่เปลี่ยนเลยอะพี่ก็ยังกำลังอยากหาเทคนิคใหม่ๆอะค่ะ นะคะ ไม่รู้จะมีเทคนิคไหนอีกแล้วนะคะ สอนมา10 ปี ก่อนหน้านี้จะเน้น reading พวก SAT IELTS นะคะเพิ่งมาลง grammar ประมาณ 10 ปีหลังนะคะ verb หมดเลยค่ะน้องๆ ดีใจไหมคะSV ค่ะ ยังไม่มี verb แท้ค่ะ ตัด verb ไม่แท้ทิ้งค่ะ D dog ตัดไหมคะ D dog ตัดไหมคะ D dog เนี่ยตัวแสบค่ะ เป็น verb ช่อง 2 และช่อง 3 ค่ะ verb ช่อง 3 verb ช่อง 2 เป็น verb แท้นะคะ verb ช่อง 3 ไม่แท้ค่ะ เดี๋ยวพี่จีถามน้องอีกทีนึงค่ะ ตัด D dog ไหมคะ ถ้าใครตอบได้ แปลว่า comprehension หรือการเข้าใจเนี่ย บรรลุถึงประมาณ 70%แล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งดูเรื่องตัวบอกเวลาค่ะอย่าพึ่ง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 เอาแค่เรื่อง verb แท้ verb ไม่แท้นะคะ เอาเรื่องแค่ verb แท้ verb ไม่แท้นะคะ อย่าพึ่งเรื่องตัวตัดเวลานะคะ นะคะ ดูคำสั่งของคุณครูนะคะคำสั่งคุณครูถามว่าตัดหรือยังคะเพราะตอนนี้เราเกี่ยวกับเรื่อง verb แท้ verb ไม่แท้นะคะ น้องอ่ะตอบถูกก็ได้ แต่ว่าพี่อ่ะขออนุญาตทำตามเป็นระบบนะคะ ห้ามตัดนะคะ แต่ตัด verb 3ทิ้งได้ ตัด verb 3ทิ้งได้ค่ะ แต่ verb 2วางไว้ เพราะบางคนน่ะ ชอบคิดว่า ed อ่ะคือไม่แท้ ลืมไปว่าจริงๆแล้วมันเป็น verb 2 verb 2มันเป็น verb แท้นะคะ เก่งมากค่ะแจ็คกี้เก่งมากแจ็คกี้อย่าลืมนะคะ หลังจากนั้นค่ะพอเราผ่านเกี่ยวกับเรื่อง verb แท้ verb ไม่แท้แล้วค่ะ verb ไม่แท้ในภาษาอังกฤษเรียกว่า present participle กับ past participle นะคะ ใครที่ไม่เก่งเรื่องนี้ก็คือดูไลฟ์ได้เลยนะคะ ต่อมามีตัวบอกเวลาไหมคะ มีไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ ไม่มีก็ทำเป็นตัด d dog ค่ะ ตัด d dog ค่ะ ตัด d dog เออเพราะว่าเวลาไม่มีตัวบอกเวลาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบไหนนะคะม.1 ถึงม.6 ม.7 ม.8 ม.9 ม.10 ได้เลยนะคะ ก็จะต้องเอนไปที่ present tense ก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็จะต้องหาประธานค่ะ คันที่ 4 นะคะวันนี้ น้องอาจจะทายว่าพี่จีสอนที่ป้ายรถเมย์ก็ได้นะคะ tooth คือเอกพจน์ค่ะ เอกพจน์ก็ตอบ shines จบ พี่จีมีดูที่ his ไหมคะ พี่จีไม่ได้ดูที่ his นะคะ พี่จีดูที่ tooth นะคะวันนี้จริงๆอ่ะมันเป็นวันเปิดเทอมแล้วแหละ ก็อาจจะมีอุบัติเหตุเยอะหน่อยมั้ง เมื่อกี้คันที่ 4 แล้ว โอเค เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของ จริงๆอ่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องของ verb นะคะ แต่ที่น้องๆเห็นว่าทำไมต้องมีเรื่อง verb แท้ verb ไม่แท้ เพราะจริงๆแล้ว verb อะค่ะน้องๆไม่ได้มีแค่เรื่อง tense นะคะอ่ะนะ verb อะมีทั้ง tense มีทั้ง active passive มีทั้ง verb แท้ verb ไม่แท้นะคะ เพราะฉะนั้นในหนึ่งข้อของ verb เนี่ย จริงๆอ่ะฝึกได้เยอะกว่าเรื่อง tense นะคะ โอเค วันนี้พอกระจ่างเกี่ยวกับเรื่อง verb ไหมคะ มาดูข้อที่ 9 ค่ะ ข้อที่ 9 นะคะ อันนี้ใครที่ลงคอร์สเรียนอยู่แล้วนะคะ ก็แต่จริงๆ คนลงคอร์สเรียนของพี่จีก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งคืออาจจะไม่ค่อยมีเวลามาไลฟ์เวลามาดู อย่าลืมนะคะ อันนี้คือคอร์สที่แถมเข้าไปในแต่ละคอร์สของพี่จี live lives living being live ค่ะ verb แท้ค่ะ ตัด ตัด ไม่มีตัวบอกเวลาค่ะ present tense present tense ประธานเป็นเอกพจน์ verb เติม s จบ อันนี้ก็จะทำเป็นพูดเร็วๆให้ฟังนะคะอ่ะต่อมาข้อที่ 10 ค่ะ เปิด for verb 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 ค่ะ ประโยคนี้ยังไม่มี verb ค่ะ เอ๊ะ require พี่จี require เป็น verb บางคนบอกว่า require เป็น verb เดี๋ยวใช้เสียงเบาให้น้องๆดีกว่า บางคนทำงานอยู่ต้องการสมาธิ เอาใหม่ ดูที่ require นะคะ ทีนี้พอ require เนี่ยมันอยู่อะนะคะ อันนี้เป็นคำนามค่ะ require ตรงนี้ตำแหน่งเป็น adjective ค่ะ ต่อให้น้องๆจะเห็นว่า require เป็น verb ช่องสองบางคนเห็น require เป็น verb ช่องสองถูกไหมคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าตำแหน่งของมันเนี่ย คืออยู่กลุ่มคำนามนะคะ ลงคอร์สไหนได้บ้าง อ๋อ ทักมาที่ไลน์นะคะ แล้วอันนี้เปลี่ยนเสียงให้น้องๆนิดนึงนะคะ โวยวายมากเดี๋ยวเขาไม่ต้องทำงานนะคะ อ่ะ พี่จีอิงเพรพค่ะ add ไลน์มานะคะ เห็นเขาบอกว่าห้ามใส่คำว่าไลน์อ่ะ อันนี้ค่ะ อ่ะ แอปเขียวนะคะ อ่ะ มาดูใหม่ค่ะ require เนี่ยนะคะ จากที่เรามองเห็นเนี่ยมันจะเป็นช่อง 2 กับช่อง 3 ใช่ไหมคะ แต่ว่า จริงๆหรอคะ แต่ว่าเรื่องนี้มันอยู่หน้าคำนามนะคะ เพราะฉะนั้น require เนี่ยทำหน้าที่เป็น adjective ค่ะ แปลว่าเรื่องนี้เราจะต้องหา verb แท้ค่ะ verb แท้นะคะ b boy ตัดค่ะ แล้วก็มี were ใช่ไหมคะ posh แล้วก็มี is แล้วก็มี are นะคะ หลังจากนั้นประโยคนี้นะคะ ยังไม่มีตัวบอกเวลาค่ะ ก็จะตัด were ทิ้งนะคะ แต่เรื่องนี้ก็คือแล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่เราแล้วแหละค่ะ ว่าเราจะเอามันรอดหรือเปล่า เพราะว่า economics นะคะ เป็นชื่อวิชาค่ะ economics ก็เป็น is นะคะ โอเคค่ะ ข้อที่ 11 นะคะงั้นก็ต้องจำนะคะ อันนี้ก็จะมีเยอะ คือมีหลายคนนะคะ มาลง CU-TEP นะคะ จริงๆ CU-TEP เนี่ย หลังจากที่เรียนระบบการตัด error เสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่น้องๆต้องรีบท่องนะคะ อีกหนึ่งเรื่องคือเกี่ยวกับเรื่อง verb เกี่ยวกับเรื่องของคำนามนับได้กับคำนามนับไม่ได้ค่ะ คำนามนับได้กับไม่ได้สอบเยอะมากใน CU-TEP นะคะ ข้อที่ 11 ค่ะ มี verb แท้ verb แท้ verb แท้ เอ้ยเอาใหม่ มี verb มี verb นะคะ นี่ไม่ใช่ verb แท้นะคะ อันนี้ไม่ใช่ verb แท้ค่ะ ใช่ ก็ต้องจำนะคะว่าหมวดเกี่ยวกับเรื่องของวิชาการ economics physics mathematics มีอะไรอีกอะจำได้แค่นี้ค่ะก็ 3 hours ค่ะ 3 ชั่วโมงมันนาน เวลาเรานับ 3 ชั่วโมงนะคะ เราจะนับเป็นกลุ่มก้อนค่ะ อันนี้ต้องใช้ความจำเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราเจอคำว่า 3 hours นะคะ เราจะรู้สึกว่ามันเยอะใช่ไหมคะ แต่ว่าแต่ในภาษาอังกฤษเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นก้อนเดียวอะให้ทำไงได้นะคะ 3 hours มันนานจังเลยค่ะ เท่ากับว่า 3 hours เป็นเอกพจน์ค่ะ 3 hours เป็นเอกพจน์นะคะ ก็จะต้องตัด are ทิ้งค่ะ ตัด were ทิ้งนะคะ เสร็จแล้วก็จะตอบ D dog ค่ะ แบบนี้นะคะ กรุณาไปจำนะคะ มากกว่านี้พี่จีสอนไม่ได้แล้วนะคะ ข้อที่ 12 ค่ะ verb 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 นะคะ ในประโยคนี้ยังไม่มี verb แท้ค่ะ ตัด b boy ทิ้งค่ะ เหลือ are หรือ is เหลือ was ค่ะ เปิด off นะคะ ข้างหลังตัดทิ้งค่ะ most นะคะ ง่ายๆค่ะ most คือส่วนใหญ่ ถ้าเกิดเรามี 1 นะคะ เอกพจน์เราจะเป็น s นะคะ เกิน 1 ค่ะ เกิน 1 เลยค่ะ เกิน 1 อะไรก็ตามที่เกิน 1 ค่ะ อันนี้จะเป็นพหูพจน์นะคะ เพราะฉะนั้นหลายคนไม่ต้องไปจำหรอกค่ะว่า most คืออะไรนะคะ เพราะถ้าเกิดสมมติเราจำว่า most บางทีก็เยอะนะคะ แล้วก็บอกว่า most แปลว่าส่วนใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่มันมากกว่า 1 อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นพหูพจน์ค่ะ อันนี้ก็จะต้องตอบ R ค่ะ เก่งมากเลย Posh นะคะ ต่อมาข้อ 30 ค่ะ เอ้ย ข้อ 13 ข้อ 13 ค่ะ เฮ้ย เหนื่อย verb แท้ verb ไม่แท้ verb แท้ verb แท้ค่ะ ต้องการ verb แท้นะคะ ตัด b boy ทิ้งค่ะ เหลือ A เหลือ C เหลือ D ค่ะ เมื่อกี้พี่จีบอกว่าเกี่ยวกับเรื่อง verb จะมีมากกว่า 1 มิตินะคะ มากกว่า 1 มิติก็คือจะเป็นประธาน verb แล้วก็กรรมด้วยนะคะ ประธาน verb กรรม แปลว่าประโยคนี้จะต้องการ active ค่ะ ประโยคไหนก็ตามที่มี verb แล้วตามด้วยกรรมนะคะ ประโยคนั้น verb ต้องเป็น active ค่ะ อันนี้ใช้ได้ทุกข้อสอบเหมือนกันนะคะอ่ะพอหลังจากนั้นตัด d dog ทิ้งค่ะ จะเหลือ a ant กับ c cat ค่ะ some นะคะ เวลาเรามีคำว่า some เราดูข้างหลังนะคะอ่ะถ้าเกิดข้างหลังเป็น some of the books อันนี้เป็น are ถ้าเกิด some of the land อันนี้เป็น is นะคะ พอเป็น is ปุ๊บก็คือคำนาม verb เติม s ค่ะ อันนี้คันที่ 5 แล้วค่ะ โอเค ต่อไปข้อ 14 ค่ะ ข้อ 14 ที่แสบ verb แท้ verb แท้ verb ไม่แท้ verb ไม่แท้ค่ะ ต้องการ verb แท้นะคะ ตัด C cat ค่ะ ตัด D dog ทิ้งนะคะ มีคำว่า hangs <laughs> มีคำว่า hangs กับ hang ค่ะ พี่จีอยู่คลองตันค่ะ พี่จีไม่แน่ใจว่ามีกี่โรงพยาบาลอยู่แถวนี้ค่ะ แต่รู้ว่าอยู่คลองตัน ก็ช่วงนี้ท้องก่อนหน้านี้แพ้ท้องก็เลยไม่ได้ไปสอนมหาลัยนะคะ ก็กลายเป็นอาจารย์ TikTok ไปเลย โดยปริยายนะคะ ก็ตั้งแต่เจอแจ็คกี้นั่นแหละ พี่เพิ่งกลับมาไลฟ์ใหม่นั่นแหละ ก่อนหน้านี้ตั้งแต่มกราก็ไม่ได้ไลฟ์เลย เออไม่ใช่ มกราวันที่ 28ไม่ได้ไลฟ์เลย ต่อมานะคะ อันนี้ต้องจำนะคะ ต้องจำนะคะ TU TEP เยอะนะคะ TOEIC ไม่มีเหลือนะคะ ไม่มีเลยนะคะ เวลาที่ฟังดีๆนะ จะตั้งใจพูดแล้ว มีสมาธิเริ่ม in the morning ดูดีๆนะ บอกแล้วว่าหนังสือพี่เนี่ย มันไม่ใช่แค่พื้นฐานหรอก มันรวมถึง advanced เลยแหละนะคะ ดูโครงสร้างนะคะ in the morning comma sv อันนี้คือโครงสร้างหนึ่งนะคะ in the morning เหมือนกันสมมตินะคะ ไม่มีคอมมานะคะ ประธานดูตัวนี้นะคะ ก็คือพูดง่ายๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่ preposition ขึ้นต้นประโยค ไม่มีคอมมา ตัวที่เป็นประธานคือข้างหลังนะคะ in the middle of the war อันนี้เป็นพหูพจน์ถูกปะ verb ไม่เติม s จริงๆ อันเนี้ยไม่เข้าใจหรอกจบไปเหอะ capture หน้าจอไปเหอะไม่อาจจะไม่เข้าใจก็ได้ เพราะจริงๆ พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะตอนที่พี่เขียนพี่ก็ไม่เคยใช้ประโยคนี้ ประโยคไหนที่ไม่เคยใช้ค่ะ ประโยคนั้นก็คือไม่แม่นอ่ะพูดเลยฟันธงนะคะ ฟันธง ต่อมาข้อที่ 15 ข้อที่ 15 ก็เป็นระดับกพนะคะ ท้องถิ่นอะไรพวกนี้นะคะ ระดับไม่ได้เรียกว่าระดับ เรียกว่าระดับของเขาอะ่ะ เขาจะออกแบบนี้นะคะ ใน TOEIC ไม่มีเนาะ ส่วนในม.1 ม.2 ม.3 มีนะคะ ในประโยคคำถามค่ะ ถ้ามี do does นะคะ ข้างในก็จะต้องเป็น verb แท้ อันนี้คือ step ที่ 1 นะคะ verb แท้ตัดปุ๊บ เหลือ knows กับ know นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มี do กับ does verb ก็จะเป็นโปโปนะคะดูระบบใหม่หนึ่งสองสามข้อที่ 15 นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ประโยคคำถามมี do กับ does เป็นตัวช่วยนะคะ ประโยคนั้นต้องการ verb แท้ในประโยคนะคะ ไม่ใช่ verb to be นะ ไม่ต้องการ verb to be นะคะ พอเราได้ verb แท้ปุ๊บนะคะ verb แท้เขาจะโปโปนะคะ ไม่มีการเปลี่ยน tense ก็คือจะโปเลยก็คือ infinitive นั่นเองนะคะ ข้อที่ 16 ค่ะ แท้แท้ไม่แท้ แท้ มีตัวบอกเวลา now ตัด was ตอบ are เกือบไปแล้ว เกือบหา verb ing แล้ว เกือบ คือเข้าใจไหมว่าเราก็ยังมีความเป็น grammar ที่เราถูกสอนมา เขาไม่ผิดเลยนะเขาไม่ผิดเลยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วตัวของ present tense เนี่ยก็สามารถบอกได้ว่า อย่างเช่นสมมติว่าพี่จี is at home now ก็ไม่จำเป็นต้องแบบ ก็ประโยคนี้มันสามารถพูด now อย่างนี้ได้ โอเคนะ เกือบไปแล้วนะคะ ข้อที่ 17แท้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  ago ตัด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  the was the were เปิด off one ปุ๊บ ตอบ 4 something like this อันนี้ 17 ไม่น่ายาก แต่อันนี้ก็จะเป็นระดับม.1 ม.2 ม.3 นะคะ แต่พี่บอกเลยว่าพี่เคยสอนเด็กเข้าเตรียมนะคะ เขาเก็บม.4 ม.5 ม.6 ตั้งแต่อยู่ม.3 ม.2 เพราะฉะนั้นเอาจริงถ้าเกิดมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปสอบที่ไหนแหละ ถ้าเกิดเราจะสอบระดับสูง ระดับแข่งเยอะ แข่งเยอะ เวลาดูเพื่อนที่เขาเตรียม เตรียม ไม่ใช่เตรียมอุดมนะเตรียมสอบ เคยสอนม.3 ม.2 แต่หนังสือม.5 ม.6 เก็บหมดแล้ว พี่ก็คิดในใจว่าเมื่อไหร่ก็คือเขาขึ้นม.5 ม.6 เขาคงไม่มีหนังสืออ่านแล้วแหละ จบแล้ว นะคะอ๋อเขาก็18ค่ะ เมื่อยคอแล้ว มีติ่ง verb ค่ะ ข้อนี้ยากอีกแล้ว ได้หมดเลยนะคะa number เป็นพหูพจน์ค่ะ เดี๋ยวมีเทคนิคนิดนึงให้ค่ะ เป็นพหูพจน์ตัดนี้ออกก่อนนะคะข้อนี้โจทย์พี่จีผิดแน่เลยอ่ะ เพราะว่าจริงๆมันต้องมี had been killed เพราะว่าโจทย์พี่จีผิด ต้องเป็น b boy มีเหตุการณ์เดียว have been killed this week โจทย์พี่จีผิด เพราะว่า kill ไม่ได้ก็คือต้องจำนวนคนเนี่ยถูกฆ่าก็คือถูก bye bye อ่ะ ใน accident สัปดาห์นี้ ต้องอันนี้ เกือบไหมล่ะ แต่ไม่ต้องห่วงมีการอัปเดตใหม่แล้ว ข้อ 19 อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นคำนาม ต้องการฟันค่ะ ต้องการฟันนะคะ อันนี้ก็ตอบ C ข้อสุดท้ายแล้วตอบอะไรคะข้อ 20 ไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปสอน IELTS อีกแล้ว ข้อ 20 สอนอะไรดี เออ ไม่ใช่สอนอะไรดีคะ ข้อ 20 ตอบอะไรดีคะ Here ขึ้นต้นประโยคค่ะ Here ขึ้นต้นประโยคปุ๊บดูตัวสุดท้ายตอบ 1 19 B กับ D น่ารักมาก ทำไมอ่ะ โห ก็จะเอา choice มาหลอกได้ ข้อ 20 ตอบ B boy นะคะ เพราะว่า news เป็นอะไรนะแจ็คกี้ news เป็น new มันเติม s ตลอดเวลา